แสดงตัวด่วนชาวเน็ตประกาศตามหาหนุ่มอ่านข่าวคู่กับไบรท์สมัยอยู่ไอทีวี เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อเหล่าชาวโซเชียลนั้นก็ได้ต่างแชร์ภาพหาดูยากผู้ประกาศข่าวสาวไบรท์พิชยทันสมัยอยู่ไอทีวีแขกรับเชิญคนแรกโตศักดิ์สิทธิ์ โดยภาพนี้เธอนั้นสมัยอยู่ไอทีวีซึ่งไบรท์พิชยทันได้เป็นพิธีกรรายการที่หนึ่งในโลก และแขกรับเชิญคนแรกของเธอนั้นคือโตศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพจุดเริ่มต้นไบรท์พิชยทันสมัยอยู่ไอทีวีก่อนเป็นผู้ประกาศข่าว พร้อมระบุข้อความว่าข่าวเที่ยงวัยทีนไอทีวีคือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งจำได้ว่าสคริปต์ใช้ท่องจำเอาทั้งหมดได้โหวตเป็นขวัญใจวัยทีน จนได้กลับมาอ่านอีกรอบด้วยนะ555ขอบคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอทีวีค่ะ และล่าสุดชาวเน็ตประกาศตามหาชายหนุ่มผู้ประกาศข่าวคู่กับไบรท์พิชยทันสมัยอยู่ช่องไอทีวี ให้รีบแสดงตัวด่วนโดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ผู้ชายข้างๆแสดงตัวด่วนครับอยากเห็นตอนนี้ น้องผู้ชายตอนนี้ได้เป็นผู้ประกาศแบบน้องไบรท์ไหมคะน้องผู้ชายตอนนี้อยู่ไหนคะ อ่านเก่งเหมือนกันคนอ่านข้างน้องไบรท์เพื่อนเราเองค่ะชื่อเดิมยิ่งยศชื่อใหม่รัชชานนท์วัฒนกุลค่ะ